Glenn Johnson แนะหงส์แดงคว้ากูกูเรย่าแทนเคอร์เคซ เติมสปีดเติมเกมรุกเข้ากับ DNA ลิเวอร์พูลท่ามกลางกระแสยกเครื่องแนวรับของลิเวอร์พูลที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์นี้ อดีตแบ็คขวาจอมลุยของทีมอย่าง Glenn Johnson ได้ออกมาชี้เป้าชัดเจนว่าหากหงส์แดงต้องการแบ็กซ้ายคนใหม่ที่ตอบโจทย์ยุคใหม่ Marc Cucurella จากเชลซี คือคำตอบที่ใช่ยิ่งกว่ามิลอส เคอร์เคซ จากบอร์นมัธเสียอีกแบ็กซ้ายในยุคใหม่ ต้องทำได้มากกว่าแค่รับลิเวอร์พูลกำลังเข้าสู่ยุคเปลี่ยนผ่านเมื่อเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์เตรียมลาทีม และแอนดรูว์ โรเบิร์ตสันก็เริ่มโรยรา ทั้งเรื่องฟอร์มและสภาพร่างกาย นั่นทำให้ทีมต้องมองหาตัวแทนที่ไม่เพียงแค่เติมเต็มตำแหน่ง แต่ยังต้องยกระดับเกมของทีมไปอีกขั้นจอห์นสันชี้ กูกูเรย่าเท่ากับตอบโจทย์หงส์แดงสไตล์เขาเคลื่อนที่ตลอดทั้งเกม เล่นเกมรับก็แน่น เกมรุกก็มีอิมแพคทั้งครองบอลดี มีพลังลุยสูง และที่สำคัญเขาไม่กลัวการดวลตัวต่อตัวจอห์นสันกล่าวพร้อมยกไฮไลท์ว่าเกมที่กูกูเรย่าลงดวลกับโมซาลาเมื่อไม่นานนี้ ชี้ชัดว่าเขาเอาอยู่และเล่นได้โดดเด่นตลอด 90 นาที แล้วทำไมไม่ใช่เคอร์เคซ แม้เคอร์เคซ จะเป็นหนึ่งในแบ็กซ้ายดาวรุ่งที่น่าจับตามองที่สุดของพรีเมียร์ลีก แต่จอห์นสันเชื่อว่าเขายังไม่ใช่สไตล์ที่เข้ากับลิเวอร์พูลและมีเครื่องหมายคำถามเรื่องการปรับตัวกับเกมระดับท็อป เขาอาจเป็นตัวเลือกยอดนิยมในตอนนี้ แต่ผมไม่มั่นใจว่าเขาจะรับมือกับแรงกดดันและเข้ากับระบบของทีมใหญ่แบบลิเวอร์พูลได้หรือไม่ อดีตแข้งทีมชาติอังกฤษกล่าวจุดแข็งของกูกูเรยาที่หงส์ควรมองให้ลึกสปีดและความฟิต วิ่งขึ้นลงเต็มสปีดได้ตลอดเกมเกมรับแน่นปะทะดุดันสกัดแม่น อ่านเกมดีเกมรุกเฉียบเติมเกมบุก ลุยเข้ากรอบ ยิงได้แอดซิสได้ประสบการณ์และความแข็งแกร่งทางจิตใจ ผ่านเกมใหญ่ระดับยูโร และพรีเมียร์ลีกมาอย่างโชกโชนเชลซีจะปล่อยไหม คำถามที่ลิเวอร์พูลต้องเร่งหาคำตอบจอห์นสันยอมรับว่าความท้าทายอยู่ที่เชลซีอาจไม่เต็มใจปล่อยตัวกูกูเรย่าหากไม่ได้ข้อเสนอที่เหมาะสม แต่ในโลกของฟุตบอลทุกอย่างเป็นไปได้ หากราคาดีพอ และนักเตะสนใจย้ายทีม โดยเฉพาะกับโปรเจกต์ใหม่ภายใต้กุนซือคนใหม่ของลิเวอร์พูลสรุปถ้าอยากได้ฟูลแบ็กโมเดิร์นที่พร้อมชนทุกทีม กูกูเรย่าอาจเป็นคำตอบในยุคที่แบ็กซ้ายไม่ใช่แค่ผู้เล่นริมเส้น แต่คือตัวขับเคลื่อนเกม กูกูเรย่าอาจไม่ได้แค่เติมเต็มช่องว่างของโรเบิร์ตสัน แต่เติมพลังใหม่ให้กับลิเวอร์พูลอย่างแท้จริง ผมจะเลือกกูกูเรย่าเป็นอันดับแรก ถ้าอยากได้ใครสักคนมาแทนร็อบโบ Glenn Johnson กล่าวไว้ชัดเจนหากลิเวอร์พูลต้องการกลับสู่จุดสูงสุดในเร็ววัน การเลือกแบ็กซ้ายที่ใช่ไม่ใช่แค่เรื่องตำแหน่ง แต่คือเรื่องของแนวคิดฟุตบอลทั้งระบบ และในมุมของอดีตนักเตะอย่างจอห์นสัน กูกูเรย่าอาจเป็นกุญแจดอกนอ